นัดกันไว้ที่นี่สินะเนี่ยฮะมาเลยอ่าเอาละมาเริ่มภารกิจกัน เอ๊ะ นี่มันพวก toilet ตัวตลกอย่างนั้นเหรอ เอ้ย พวกมันกำลังคุยอะไรกันเนี่ย ขอไปฟังหน่อยนะ เออเออเออสวยแล้วไง ใครมันจะสวยขนาดนี้ต้องลองหนแล้ว เออเอาเลยเฮ้อโอ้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 
ไม่มีใครอยู่ น่าจะหูฝาดไปเองเหรอ
อะไรเนอะ
มานะมาแล้วสินะเนี่ย
เฮ้ ย
แกไม่รอดแน่
พวกแก อ้อบ้า
หลบได้เว้ย
บ้าไอ้
จัดการมันเลย
อ้อ ไอ้อย่าเล่นหัวเฮ้ย
ตายไม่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 
มานี่ เออมาเลยเออตาย
แกนี่จะต้องชำระ
เออ มากันเยอะเชียวเฮ้ยเฮ้ยมานี่จมไปซะหายใจไม่ออกตายไปเออนี่เออตายไปซะ
อะไรเนอะ
โอ้นะเออมึงกล้าหัวเราะใส่กูอย่างนั้นเหรองั้นเฮ้ยหัวเราะเหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้ควาย
ไม่ลูกพี่กูตายไปดีกว่าคิดจะหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอไอ้โง่ไททันคาเมราแมนโทษทีที่มาช้า
พี่ใหญ่เยี่ยมไปเลยอะไรนะ scientist ว่าไงไอ้พวกโง่บังอาจนะแก
เฮ้ยแกน่ะเข้ามาเลยดีกว่าเนอะ
ใช่เลยลูกพี่โอ้ยเฮ้ยทำให้กูนอที่โฮบอดีวะ
โอ้
ไอ้เวรเอ้ย
โอ้
เอาไปกินโอ้ยโอ้ยเหมือนหัวเลยลูกพี่คิดว่าเก่งอย่างนั้นเหรอฮะ
งั้นเอานี้นายไปเล่น scientist ส่วนฉันจะเล่นตัวตลกเอง
ได้เลยลูกพี่งานนี้มาเปลี่ยนคู่กันหน่อย
ลุยเลย โอ้
มาเลยแกเอ้ยเฮ้ยนี่มาเลยร้อนนะเว้ยแหวนแกเกาะจริง
จะลุยแล้วนะโหบอสเฮ้ย
โอ้เจ๋งไปเลยลูกพี่
มันก็แน่อยู่แล้วแต่ยังไม่จบเออ
เฮ้ยลูกพี่ระวัง
มานะ
เฮ้ย อย่าสิ
เฮ้ยระวัง
ปล่อยข้า
อาวุธฉัน
ไม่มีทางหรอกนะเฮ้ย
ฝากที่เหลือด้วยแก ไม่มีทางอะไรเนี่ย งอกหัวได้อย่างนั้นเหรอ วะบ้านะเฮ้ย
ลูกพี่เอาขวดผมไปก่อน
เออ ขอบคุณเออ
เอาละเฮ้ย
โอ้น้องชายเอาขวานไปขอคนมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายเออเฮ้ยเวยเอ้ยอะไรเนี่ยฮะ
ได้เลย
เออเล่นบ้าอะไรเนี่ย ไม่ เวรแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรมันจะสวยซ้ำสวยซ้อนขนาดนี้ เปิดโหมดคลัง ตอนนี้ แกพร้อมจะรับความตายหรือยัง เฮ้อ ถอยไปซะได้
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ไททันสปิเกอร์แมนนายถอยออกมาซะ
ลูกพี่
ออกมา
ไว้เจอกันนะไอ้โง่
อืม
โอ้โอ้
เออ สำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
มันยังไม่ตายอีกเหรอ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แกคิดจะหนีไปไหน โธ่เฮ้ยหนีไปได้เหรอ
แปลกๆว่ะเอ๊ะเฮ้ย
เอ๊ะมีอะไรอย่างนั้นเหรอโอ้
ข้างบน
เยอะเชียว
เฮ้ยมันจะเอาจริงเหรอเนี่ย
พี่ใหญ่ เราต้องมีวิธีแล้ว
โอ้ ต้องมีวิธีแก้ไขแล้วนี่ ต้องใช้เจ้านี่แล้ว
เออ ได้เลย
ลองใช้ดู มา เออ ลุยแล้วนะ
มันจะได้ผลไหม
เออ เออ มันได้ผลฮะ
เจ๋งครับลูกพี่
ถูกต้องเลยเฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยใคร
เออ ผมเอง ไง